สวัสดีแฟนๆ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์ทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถสุด limited นะฮะ limited ยังไงอย่างที่ได้โพสต์ไปนะครับผมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ในชุมชนของ YouTube Channel นะฮะ คันนี้นะผมคือในประเทศไทยเนี่ยมีแค่ สามสิบ คันนะครับผมแต่ว่าทั่วโลกนะทั่วโลกรวมกันแล้วมีอยู่ สามพัน คันนะผมคือเป็นรถที่ limited มากๆนะท่านใดที่อยากจะได้รถเอาไว้เก็บในคอลเลกชันนะครับผมเป็นนักสะสมเนาะนักสะสมรถนะเก็บรถที่มัน limited แบบนี้ไว้ในคอลเลกชันนะครับผมคันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าประวัติประวัติดีมากเจ้าของดูแลอย่างดีนะครับผมดูแลอย่างดีนี่คือจอดในห้องแอร์ตลอดเลยนะ ดูแลรักษาอย่างดีไม่ให้ฝุ่นไม่ให้แบบน้ำฝนมันกัดกร่อนเลยนะผมดูแลดีมากอุปกรณ์ครบหมดทุกสิ่งอย่างนะผมตั้งแต่ออกห้างป้ายแดงมาคือครบหมดเลยนะผมและที่สำคัญเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นเองเลขไมล์น้อยมากนะครับผมท่านใดนะฮะที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากจะฟังรายละเอียดเพิ่มเติมก็ดูคลิปให้จบเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะบอกทุกรายละเอียดของรถยนต์รุ่นนี้อ่าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะผมผมฝากนิดนึงนะ ฝากกดติดตามนะครับผมทั้งในแฟนเพจ Facebook แล้วก็ใน YouTube Channel นะฮะกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกดแจ้งเตือนโพสต์ก่อนนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมฟังมาถึงตรงนี้แล้วเรามาดูรายละเอียดของเจ้ารถยนต์คันด้านข้างผมนะฮะคันนี้มินินะผมแน่นอนว่าเป็นรถมินินะผมมินิรุ่น John Cooper Works นะครับผมรุ่น จี พี อ่า John Cooper Works GP นะผมก็เป็นรุ่น Limited Edition เลยนะผมมีแค่ สามสิบ คันในไทยนะครับผมเครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะผมพละกำลังบอกเลยว่าเหลือเฟือเหลือล้นมากๆนะผม สามร้อยหก แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์ แปด speed Steptronic นะฮะขับสนุกมากนะผมอัตราการเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้น เร็วมากๆนะผมและ top speed ที่เขาทำได้ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นรถเล็กๆ สไตล์มินิ แต่โคตรแรงเลยนะผมคันนี้ถูกเซ็ตช่วงลงช่วงล่างระบบการควบคุมเสถียรภาพต่างๆ เขาพัฒนามาที่สนามอะไรรู้ไหมนูเบิร์กลิงนะครับผมเป็นสนามแข่งรถที่มหาโหดที่สุดในโลกนะครับผมคันนี้ถูกพัฒนามาจากที่นั่นนะครับผมท่านใดที่ชอบความดิบเถื่อนชอบ performance ของรถคันนี้บอกเลยว่าขับสนุกมากๆนะผมตัวรถคันนี้เป็นรถปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นรถ สองพันยี่สิบ นะเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลนะครับผมราคาณตอนนี้อยู่ที่ สามล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับท่านใดที่สนใจนะโทรมาสอบถามก่อนได้เลยนะผมจะได้ไม่พลาดโอกาสเพราะว่า มันเป็นรถหายากนะผมในตลาดณตอนนี้บอกเลยว่ามีน้อยมากๆนะผมในไทยมีแค่ สามสิบ คันทั่วโลกมี สามพัน คันนะครับผมอ่ะ เรามาดูความสวยงามแล้วมาดูออปชั่นกันต่อเลยนะฮะคันนี้เริ่มจากที่ภายนอกกันก่อนนะครับผม ภายนอกของคันนี้นะผมเป็นการตกแต่งชุดแต่งนะฮะ JCW GP นะผมเป็นการตกแต่งเฉพาะรุ่นเลยนะผมสีตัวถัง เป็นสี Racing Grey Metallic นะผมเป็นสีเฉพาะรุ่นนี้รุ่นอื่นไม่มีสีนี้นะฮะมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นที่จะได้สีเทาแบบนี้นะผมแล้วก็สีแดงๆด้านหน้าที่คุณเห็นเนี่ยเป็นสีแดง Rosso นะฮะ Rosso Red นะสีแดงแบบสนามแข่งเลยนะผมดูดุดูสวยมากๆนะผมและกันชนด้านหน้าจะมีทำเป็นสีดำเงาขอบๆนะครับผม เพิ่มมิตินะฮะเพิ่มมิติให้กับตัวรถนะฮะทั้งกระจังด้านหน้านะผมทั้งตัวดักอากาศที่ฝากระโปรงนะฮะรวมถึงโลโก้มินิที่ฝากระโปรงด้วยจะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับผมกรอบโฟงกรอบไฟหน้าเป็นสีดำเงานะผมดุมากคันนี้ดุจริงๆนะผมไฟหน้าเป็นเทคโนโลยีไฟหน้าแบบ แอล อี ดี นะฮะแล้วก็เป็นไฟหน้าอัจฉริยะเป็นเปิดปิดอัตโนมัติเปิดสูงต่ำให้อัตโนมัตินะฮะดีมากนะผมเป็นไฟหน้าที่ดีมากๆเลยนะผมด้านหน้า ก็ออกแบบมาให้ถูกหลักอากาศพลศาสตร์นะผมลู่ลมนะฮะลู่ลมนี่นะครับผมนี่คือการตกแต่งด้านหน้าของเขามีโลโก้ จี พี ที่กระจังด้านหน้าด้วยนะครับผมดูสวยมากนะนี่แค่ด้านหน้ามันดูสวยมากมันดูมีเสน่ห์มากขับไปไหนมาไหนมีแต่คนเหลียวมองแน่นอนนะครับผมทีนี้ เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับผมด้านข้างของเขานี่เลยสวมใส่ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะผมเป็นล้อลายที่ดูสปอร์ตดูสวยมากๆนะครับผมในส่วนของ คาลิเปอร์เบรกนะฮะเป็นสี Chili Red นะครับผมก็เป็นคาลิเปอร์สีแดงนะเป็นแบบสี่ pot นะครับผมในส่วนของจานเบรกด้านหน้าเนี่ยขนาด สามร้อยหกสิบคูณสามสิบมิลลิเมตรนะครับผมระบบห้ามล้อต่างๆนี่บอกเลยว่าสมรรถนะดีมากๆนะผมในส่วนของช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างอย่างที่บอกไปเขาถูกพัฒนามาจากสนามแข่งนูเบอร์กลิงนะผมก็คือจะออกดิบๆเถื่อนๆหน่อยนะฮะเน้น performance ของตัวรถไม่ได้เน้นความนุ่มสบายเท่าไหร่นะผมท่านใดที่ชื่นชอบนะการขับรถแบบสปอร์ตสปอร์ตแข่งๆหน่อยนะแบบรถแข่งนี้นะคันนี้ตอบโจทย์มากนะผมแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือซุ้มล้อนะฮะคิ้วโป่งล้อตรงนี้ ทำจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะทั้งสี่ล้อเลยนะผมทำจากคาร์บอนไฟเบอร์นะนี่ดูสวยดูแบบเท่มากๆนะผมและมีลำดับบอกด้วยว่าคันนี้เนี่ยเป็นคันที่เท่าไหร่นะฮะเขาจะมีเลข serial number นะครับผมอยู่ตรงนี้คันนี้เป็นคันที่ หนึ่งพันแปดร้อย อ่าถ้าเป็นคันอื่นก็จะเป็นเรียงกันไปนะผมมี สามพัน คันอ่ะตัวเลขมันก็จะเรียงกันไปเลยนะผมท่านใดที่มีรถคันอื่นก็มาคอมเมนต์โชว์ด้านล่างได้นะครับผมนี่นะคันที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะผมดูเท่มากกระจกมองข้างนี่เป็นสีเงินนะผมเขาเรียกว่า Melting Silver Metallic นะผมเป็นกระจกมองข้างสีเงินตัดกับสีรถที่เป็นสีเทาเกรนะ ก็ดูมีความแบบแตกต่างย้อนแย้งกันนะฮะเพราะว่าสีมันตัดกันมากๆนะผมก็ดูเท่ดีเป็นกระจกพับเก็บไฟฟ้านะผมนะด้านข้างการดีไซน์นะครับก็จะมีสติกเกอร์สีแดงด้านล่างนะฮะเพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านข้างของตัวรถนะฮะการออกแบบก็ดูสปอร์ตสปอร์ตหน่อยเนาะทีนี้เรามาดูที่ด้านท้ายนะฮะด้านท้ายนี่ก็สปอร์ตสวยไม่แพ้ด้านหน้าและด้านข้างเลยนะผมเริ่มจากจุดเด่นอย่างแรกเลยนะ สปอยเลอร์ นี่นะเป็นสปอยสองชั้นนะครับผมเขาเรียกว่า Double Wing Contour นะฮะนี่นะเป็นสปอยเลอร์สองชั้นนะครับผมดูเท่ดูใหญ่โตดูอลังการมากๆนะผมดูสวยเลยนะฮะและที่ฝากระโปรงด้านท้ายมีโลโก้ จี พี สีแดงขอบดำนะฮะบ่งบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่นพิเศษนะครับผมรุ่น John Cooper Works GP อ่าดูเท่ดูสปอร์ตมากเลยนะแล้วก็การตกแต่งก็จะเน้นเป็นสีดำเงานะเป็นสีดำเงาเลยทั้งกรอบไฟทั้งตัว ริ้วขอบฝากระโปรงต่างๆก็จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดนะครับผมถัดลงมาที่กันชน กันชนนะฮะก็เป็นการตกแต่งตามแบบ JCW GP นะผมก็ตรงรุ่นของเขาเนาะ ปลายท่อเป็นปลายท่อคู่นะครับผมเป็นปลายท่อคู่ยิงกลางแบบสปอร์ตนะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางของท่อก็เก้าสิบมิลลิเมตรนะฮะเป็นไงดูเฟี้ยวมากเลยนะเออและเสียงโคตรเพราะเลยอยากจะบอกว่า เวลาเราสตาร์ทรถเนี่ย เสียงเพราะมากๆเสียงดุมากๆแบบดุดันเลยอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังอ่ะผมฝากตากล้องนิดนึงนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปสตาร์ทรถให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ฟังเสียงท่อกันนะครับผมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวจะเหยียบคันเร่งให้ฟังกันนะฮะ เป็นอย่างไรกันบ้างเสียงเสียงนุ่ม เสียงจะออกแบบนุ่มๆแต่เพราะมากๆนะครับผมก็ถือว่าเป็นรถที่แบบน่าสนใจมากๆนะอ่ะทีนี้มาดูด้านท้าย มาดูด้านท้ายของตัวรถนะ ด้านท้ายนะครับผมเป็นพื้นที่การวางของนะเป็นพื้นที่การเก็บของวางของ เป็นรถสองที่นั่งนะครับผมเป็นรถสองประตูสองที่นั่งนะก็คือด้านท้ายจะไม่มีเบาะนะผมแต่จะมีตัวค้ำตัวถังที่เป็นสีแดงเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะนี่นะเห็นไหมเป็นค้ำตัวถังสีแดงนะผมเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะฮะดูเท่ดูสวยแล้วก็ performance ของตัวรถเนี่ยบอกเลยว่าจัดจ้านจัดเต็มแน่นอนนะครับผมถ้าได้ขับบอกเลยว่าติดใจนะติดไม้ติดมือกลับบ้านไปจอดในคอลเลกชันแน่นอนนะครับผมอ่านี่คือด้านท้ายแล้วก็ภายนอกโดยรวมนะครับผมภายนอกโดยรวมของคันนี้นะผมนี่เพียงแค่ภายนอกเท่านั้นเราไปดูขุมพลังของเขานะเดี๋ยวไปพาไปดูขุมพลังเครื่องยนต์นะฮะบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผม อ่าเดี๋ยวขอดับเครื่องก่อนนะฮะ เรามาดูเครื่องยนต์ของเขานะครับผม เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบนะ แรงอัดอากาศอยู่ที่ เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง แต่ตอนนี้ผมหาที่เปิดฝากระโปรงไม่เจอแป๊บหนึ่ง เอ๊ะนี่เปิดได้ละ นี่นะฮะ เครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรเบนซินเทอร์โบนะผมอย่างที่บอกไปแรงอัดอากาศของเครื่องยนต์อยู่ที่ เก้าจุดห้า ต่อ หนึ่ง นะผมพละกำลังของเครื่องยนต์สูงสุดที่ สามร้อยหก แรงม้าทำงานที่ ห้าพัน ถึง หกพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะผมในส่วนของแรงบิดนะแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรทำงานที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จนถึง สองพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะผมผสานกับเกียร์แปด speed Steptronic นะผมที่เป็นเกียร์ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยบริษัท บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับผมบอกเลยว่าขับสนุกขับสนุกมากอัตราการทดเกียร์ต่างๆ smooth นุ่มนวลนะฮะแต่ก็ยังแฝงในส่วนของความดิบเถื่อนในการขับขี่นะครับผมนะด้านหน้าก็จะมีตัวค้ำโครงอะไรพวกนี้นะผมมีมาให้คือเน้น performance นะฮะไม่ได้เน้นเรื่องของความสบายไม่ได้เน้นในเรื่องของความแบบว่าขับนุ่มนวลเท่าไหร่นะครับผมถ้าจะเน้นเรื่องความนุ่มนวลต้องไปเล่นรุ่นธรรมดานะครับแต่ถ้าต้องการความดิบเถื่อนต้องการความสปอร์ตคันนี้ตอบโจทย์มากนะผมเร่งทีนี่หลังติดเบาะเลยนะเพราะว่า ตัวถังเขาไม่ได้ใหญ่มากนะไม่ได้ใหญ่แต่พละกำลังเครื่องยนต์มันมันเหลือเฟือมันเกินนะมันเกินตัวถังทำให้มันสามารถลากตัวถังได้อย่างแบบปิวเลยนะครับผมเพราะว่า อัตราการเร่งศูนย์ถึงร้อยนะศูนย์ถึงร้อยใช้เวลาเพียงแค่ ห้าจุดสาม วินาทีเท่านั้นเองนะผมถือว่าไม่ได้ไม่ได้นานเลยนะนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปุ๊บถึงร้อยแล้วแป๊บเดียวเองเหยียบไปแป๊บเดียวเผลอๆไม่รู้ตัวด้วยซ้ำนะผมอ่าแล้วก็ top speed ทำได้ สองร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะผมไม่ธรรมดาจริงๆนะนี่คือภายนอกแล้วก็เครื่องยนต์ของเขานะผมอ่ะไปดูภายใน นะฮะภายในคันนี้ก็สวยไม่แพ้ภายนอกเลยเพราะว่ามันจะมีความพิเศษหลายๆอย่างนะครับอ่ะเรามาเริ่มดูที่ตัวเบาะกันก่อนนะ ตัวเบาะของเขาเนี่ยจะเป็นเบาะที่ใช้วัสดุสองอย่างผสมด้วยกันนะครับผม ตรงกลางจะเป็นวัสดุผ้า Dinamica นะครับผม Dinamica คืออะไรเป็นผ้าที่เป็นแบบเหมือนเนื้อใยไมโครไฟเบอร์นะผมตรงนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการยึดเกาะลำตัวของเราทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ลื่นไถลเวลาเราเอ่อเกิดเบรกแรงๆอะไรพวกนี้มันจะไม่ได้ลื่นไปติดในในส่วนของพวงมาลัยนะผมแล้วก็เวลาเราเลี้ยวอะไรเงี้ยตัวเราจะไม่หลุดออกจากเบาะนะครับผมในส่วนของปีกด้านข้างนี่นะปีกด้านข้างเนี่ยจะเป็นหนังแท้นะผมหนังแท้ตัดเย็บด้วยด้ายสีแดงเห็นไหม ด้ายสีแดงสวยเลยนะครับผมแล้วก็มีสัญลักษณ์ จี พี นะ มันจะมีอยู่หลายๆจุดเลยนะสัญลักษณ์ จี พี เพื่อบอกว่ารุ่นนี้คือรุ่น จี พี นะเป็นรุ่นพิเศษนะอ่านี่คือในส่วนของเบาะเป็นเบาะปรับมือนะอย่างที่บอก คือความสบายไม่ค่อยมีแต่ถ้าเรื่องของ performance คันนี้ตอบโจทย์นะครับผมเนี่ยเป็นเบาะปรับมือทุกอย่างเลยนะครับก็เน้นเรื่องของอะไรนะการใช้งานง่ายๆนะครับผมเรื่องเทคโนโลยีความสะดวกสบายอะไรก็จะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะสาย belt นี่ เป็นสาย belt สีแดงนะครับผมเห็นไหมดูสวยเลยนะผมไม่มีคราบสกปรกเลยนะเห็นไหมสะอาดสะอ้านสุดๆไปเลยอย่างกับรถป้ายแดงเลยอะคันนี้ สวยมากคันนี้สวยมากจริงๆนะผมอ่านี่คือในส่วนของเบาะนะถัดมาที่พวงมาลัยนี่นะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะผมตัดเย็บมาได้อย่างปราณีตเลยนะฮะเห็นไหมตัดเย็บได้อย่างสวยงามแล้วก็มีในส่วนของบอกตำแหน่งที่ สิบสองนาฬิกานะครับผมตรงนี้คืออะไรไม่ได้ทำมาเพื่อสวยๆอย่างเดียวนะฮะตรงนี้เขามีจุดประสงค์ที่ว่า อ่าถ้าเป็นรถแข่งนะผมถ้าเป็นรถแข่งเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกตำแหน่งว่าตอนนี้ล้อเราตรงหรือยัง นะผมใช้แค่หางตามองก็รู้แล้วว่าเฮ้ยตอนนี้พวงมาลัยเราตรงหรือเปล่านะครับผมเนี่ยตรงนี้เป็นจุดสังเกตนะครับผมที่ สิบสองนาฬิกาคันนี้ก็มีทำให้นะเป็น mark นะครับผมแล้วก็มีปุ่ม multifunction ต่างๆมี cruise control สามารถ limit ความเร็วได้นะฮะตั้งรับสายโทรศัพท์ต่างๆก็สามารถตั้งค่าได้นะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตรงกลางนะฮะ นี่นะอุ้ยแป๊บหนึ่ง อ่ะตรงกลางตรงนี้เป็นหน้าปัด Full Digital ขนาด ห้า นิ้วนะฮะเป็นหน้าปัด Full Digital นะ โหดูเท่มากเลยดูล้ำนะอย่างกับรถ อี วี เลยนะครับเนี่ยเป็นดิจิตอลทั้งหมดไม่มีเข็มไม่มีอะไรเลยนะผมขนาดตรงกลางนี่คือ ห้า นิ้วนะฮะก็จะบอกในส่วนของข้อมูลต่างๆนะฮะผม information ต่างๆนะผมว่าตอนนี้รถเนี่ยมีอะไรแจ้งเตือนมาบ้างแล้วก็ดูข้อมูลเกี่ยวกับอัตราการสิ้นเปลืองระยะทางอุณหภูมิภายนอกเวลานาฬิกาดิจิตอลนะฮะก็จะมีสัญลักษณ์ จี พี อยู่ด้านบนด้วยนะดูสวยมากเลยนะนี่แค่หน้าปัดเลยยังดูล้ำเลยนะครับผมนะตรงกลางล่ะตรงกลางก็คือเป็นเครื่องเล่นนะครับผมอย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันในมินินั่นแหละนะผมตรงนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างจากรุ่นทั่วไปเท่าไหร่นะผมจะแตกต่างก็ตรงไอการตกแต่งเนี่ยมันก็จะเป็นวงแหวนสีดำเงาเห็นไหมเป็นวงแหวนสีดำเงาขอบสีเงินเงินนะครับผมอ่าแล้วก็ทางด้านซ้ายนะฮะคุณจะเห็นว่าแดชบอร์ดด้านหน้าเนี่ยจะมี ตัวเลขก็คือบอกว่ารุ่นนี้คันนี้คือลำดับที่เท่าไหร่นะครับเป็น serial number นะฮะมีทั้งด้านนอกและด้านในด้านนอกก็อยู่ตรงซุ้มล้อนะฮะด้านในก็อยู่ตรงคอนโซลด้านหน้าฝั่งคนนั่งข้างนั่นเองนะครับผมนะวัสดุก็ พรีเมียมหรูหรานะฮะเป็นนวมทั้งหมดนะเป็นนวมทั้งหมดเลยดูสวยอะ่ะแล้วก็คันนี้สะอาดสะอ้านเหมือนรถป้ายแดงเลยจริงนะผมอยากให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะมาดูคันจริงนะผมมาลองสัมผัสคันจริงบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมนะทีนี้ในส่วนของพวงมาลัยผมยังบอกไม่หมดเลย พวงมาลัยเนี่ยมันจะมี paddle shift อยู่ด้านหลัง นะเป็น paddle shift นะสัมผัสนี่คือรู้เลยว่ามันคือเหล็กอ่ะเออมันเป็นวัสดุที่แบบดูแบบแพงอ่ะดูแพงอ่ะเออมันดูเท่มากแล้วก็มีโลโก้ จี พี อยู่ทางด้านหน้าตรงนี้ นี่เห็นไหม ทุกตำแหน่งทุกอย่างมันจะมีคำว่า จี พี ทั้งหมดเลยทั้งทั้งบวกทั้งลบเลยนะ เห็นไหมเออมันดูแบบ limited ไหมดู limited ไหมดูสวยใช่ไหมอ่ะถัดมานะผมลงไปที่ในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะก็เป็นสามวงอย่างที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วอันนี้คือปกติไม่มีอะไรนะฮะลงมาก็จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับผมแล้วก็เป็นในส่วนของระบบ idle start stop ระบบปิดการลื่นถลายนะผมคันนี้เนี่ยระบบการลื่นถลายจะพิเศษกว่ารุ่นปกตินิดนึงนะผมจะอธิบายให้ฟังคือในในส่วนของระบบการลื่นถลายระบบการควบคุมเสถียรภาพต่างๆของเจ้า John Cooper Works GP เนี่ยมันจะพิเศษกว่ารุ่นปกติคือมันจะมีโหมดอยู่โหมดหนึ่งนะเขาเรียกว่าโหมด จี พี Racing นะมันถูกพัฒนาขึ้นมาที่สนามนูเบิร์กลิงนะผมทำให้ระบบควบคุมระบบการลื่นต่างๆเนี่ยมันจะประสิทธิภาพดีกว่ารุ่นปกตินะผมอ่าคันนี้เนี่ยมันจะพิเศษกว่าตรงนั้นแหละนะมันจะมีความพิเศษอะไรหลายๆอย่างนะผมที่นอกเหนือจาก ดีไซน์นอกเหนือจากการตกแต่งการใช้วัสดุที่มันแตกต่างกันมันเรื่องของสมรรถนะเรื่องของประสิทธิภาพเครื่องยนต์เรื่องของประสิทธิภาพช่วงล่างอะไรพวกนี้มันก็จะมีเสริมเข้ามาด้วยนะผมมันไม่ใช่แค่พิเศษแค่ชุดแต่งอย่างเดียวนะผมก็อธิบายให้ฟังกันเนาะนะทีนี้ ลงมาอีกก็เป็นในส่วนของคันเกียร์นะผมอันนี้ก็คุ้นหน้าคุ้นตากันเนาะเป็นเกียร์ Steptronic แปด Speed มี Sport Mode มี Manual Mode ให้คุณได้เลือกใช้งานนะผมแล้วก็เป็นปุ่ม controller อยู่ใกล้ๆกันนะฮะก็เป็นเหมือน iDrive เลยแหละฮะก็คุ้นหน้าคุ้นตากันที่พักแขนมีลำโพงนะอยู่ด้านข้างฝั่งคนนั่งตรงนี้มันจะมีลำโพงอยู่ฝั่งนี้ นะฮะนี่มีลำโพงให้ตรงนี้นะผมแล้วก็เป็นที่พักแขนที่ใส่โครงใส่ของวางโทรศัพท์โทรศัพท์นะเป็นอุปกรณ์เสริมที่คุณต้องไปซื้อเอาเองนะผมเพราะว่าออกห้างมาเขาไม่ได้ให้มาเนาะก็ประมาณนี้นะผมถ้ามองในภาพรวมนะ มองในภาพรวมเนี่ย ความสะดวกสบายเนี่ยมันอาจจะไม่เยอะนะผมแต่ว่าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องของความไฮเทคมันยังมีอยู่นะผมแต่ความสะดวกสบายอาจจะดูด้อยไปหน่อยนะผมเพราะว่าหนึ่งเลยคันนี้เนี่ยเขาเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพในการขับขี่ performance เครื่องยนต์อย่างที่บอกไป performance ของช่วงล่างนะผมเน้นในเรื่องของการขับขี่เป็นหลักไม่ได้เน้นเรื่องของความสะดวกสบายความหรูหรานะครับผมอ่ะตรงนี้คุณก็ลองลองตัดสินใจกันดูถ้าถ้าคุณต้องการความ limited นะคันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับผมอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับผมเรื่องของโครงสร้างไม่ต้องพูดถึงคันนี้สวยมากสวยจริงๆไม่รู้ว่าจะติอะไรเลยนะผมสีเดิมทุกตำแหน่งทุกชิ้นส่วนไม่เคยชนไม่เคยมีสะเก็ดหินเลยจอดในห้องแอร์นะไม่ใช่ในที่ร่มอย่างเดียวนะในห้องแอร์เลยนะผมเป็นคอลเลกชันเลยอะไปดูบ้านเจ้าของคันนี้มา ทุกคันที่เขามีอ่ะเป็นทะเบียนเลขห้าหมดเลยนะผมแล้วก็ทะเบียนเนี่ยจะเป็นหมวดเบิ้ลทั้งหมดนะฮะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะฮะถ้าคุณไม่ได้ไปเห็นบ้านเขานะบอกโอ้โหพี่ แม่งเป็นคอลเลกชันแบบดีๆเลยอ่ะเหมือนกับเป็นห้องจัดแสดงสินค้าเออประมาณนั้นเลยนะผมแบบ อยากให้เห็นจริงๆนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้ อ่ะ ก็เดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับผม สำหรับเจ้ารถ MINI John Cooper Works GP คันนี้นะผมท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วสนใจนะผมก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์เดิมนะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะผมหรือจะแวะมาชมคันจริงมาลองสัมผัสมาลองนั่งดูที่โชว์รูมห้าสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์ได้ตลอดทุกวันเปิดบริการทุกวันนะฮะแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะผมโทรมานัดก่อนล่วงหน้าได้นะผมคันนี้นะปี สองพันยี่สิบ นะฮะเป็นรถ limited ลำดับที่ หนึ่งพันแปดร้อย นะผมเลขไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้นนะฮะในส่วนของราคาอยู่ที่ สามล้านห้าห หมื่นเก้าพัน บาทนะผมอุปกรณ์ต่างๆมีมาครบหมดเหมือนกับรถป้ายแดงเลยนะครับผมสนใจก็ทักมาได้นะฮะหรือว่ามาดูคันจริงก็ได้เช่นเดียวกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก๊อฟห้าสี่นิวัฒน์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม